สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยศาสตร์นะครับ วันนี้มาพบกับหวยลาววันที่ 29 กันยายน กับสูตรเด็ดที่หลายคนถามถึงนะครับ นั่นคือสูตรสลับข้ามขั้วนั่นเอง สูตรนี้นะครับ เราจะสังเกตพฤติกรรมของตัวเลขย้อนหลัง ว่าออกขั้วเลขคี่หรือเลขคู่มาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วงวดต่อไปจะสลับข้ามขั้วไปเล่นอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อเพิ่มโอกาสในการถูกนะครับเพื่อนๆ สำหรับงวดนี้นะครับ วันที่ 29 นะครับ เดือน 9 ผมจึงดึงฐานเลขวันและก็เดือนมานะครับ คือวันที่ 29 เดือน 09 นะครับ เลขที่ได้มาคือมีเลข 2 เลข 9 และเลข 0 จากนั้นนะครับมากำหนดขั้วหลักเป็นเลขคู่ได้แก่นะครับ 0 2 4 6 และ 8 และเลือกคู่คี่ไว้ด้วยนะครับ เล็กน้อยนะครับ เราจะกันเลขคี่ไว้ด้วยคือเลข 3 และเลข 9 นั่นเอง เลขเด่น 2 ตัวที่น่าสนใจสำหรับงวดวันที่ 29 กันยาที่ผมคัดมาให้เรียบร้อยแล้วฮะ มีเลข 20 24 26 28 40 46 48 และ 68 ส่วนเลขคี่นะครับ กันไว้นะครับ มี 39 93 อย่าลืมซื้อกลับกันด้วยนะครับทุกคน และสำหรับเลข 3 ตัวสำหรับงวดวันที่ 29 กันยายนนะครับ เลข 3 ตัวที่ได้จากการประกบเลขทั้งหมด เราได้มามี 246 268 284 406 468 และ 840 นะครับ ถ้าเลขคี่ก็กันไว้ 239 และ 293 นะครับทุกคน ทั้งหมดนี้นะครับเป็นแนวทางเชิงสถิตินะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆ ไม่สามารถการันตีผลได้จริง ทุกท่านควรเล่นอย่างมีสติ และจัดงบประมาณไม่เกิน 2-5% ของเงินทั้งหมดนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงรวยๆ แล้วเจอกันใหม่งวดต่อไป ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหวยศาสตร์กันไว้ด้วย แล้วเจอกันครับ